มาแล้ว โอ้ชิบหายลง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  ไปไปต้อง
เราต้องไปไหนอะ
ต้องออกแล้วต้องออก
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะต้องออกนี่ไง return
ว้าย
โอ้ชิบหายแล้ว กูมาทางนี้วิ่งตามกูนะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม The Outlast Trials นะครับวันนี้
ครับผม
เรากลับมาอยู่ในโหมดเอ่อเกือบยากอีกแล้วครับแล้ว อันที่ยากเดี๋ยวเราค่อยไปเล่นที่หลังนะทุกท่านเพราะว่าแค่นี้น่าจะยากแบบสุดๆสุดหัวใจแล้ว
ด่านอะไรอ่ะอันนี้ด่านอะไร
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาในอยู่ในธีมของสถานสงเคราะห์ครับผมเออ orphan
โอเค
มา ลุยกันเลยทุกคนสองคนเหมือนเดิมตึงๆประสบการณ์บินด่านนี้นี่น้อยมากเลยนะลุยเลย
ไปเลย มันเฝ้าเลยนั่นน่ะ
โอ้โหมีตัวมาต้อนรับเราตัวแรกเลยครับของข้างหน้าพี่ มาแล้ว มาถึงต้องให้เราวิ่งเลยเหรอวะ
อะไรนะมาถึงก็เอาเลยเหรอ
โอ้โหโอเค วิ่งเลยก็วิ่ง มา
วาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะ
อืม เวน เออ
เอามันเข้าไปแล้ว มึงนี่หว่า
ก็
<chuckles>
<laughs> มันตามกู เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาจริงเหรอ หล่นแล้วเลือดลดไหมเนี่ยลดนิดนึง
โอ้ อย่าเลยไอ้หนูเอ้ย
<laughs> ทำไงกับมันดีวะ ต้องเข้าไปแอบข้างใน ต้องหาทางแอบ ผมไม่มีที่แอบ
<chuckles> กูจุกจนแบบกูหมดพลัง <laughs>
<laughs> ทำไงกับมันดีวะเปิดถึงเอานี่เลยหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
ซ่อนไม่ได้
โอเค โอ้มีผลักประตูอัดหน้าด้วย
โอ้ย
มันมันสลัดไม่หลุดวะ
โอ้ยแล้วกูไม่มีวิ่งแล้ว
มันสลัดไม่หลุดวะ โอเคเดี๋ยวกูต้องทำไอ้นี่ต่อตรงนี้ให้
โอเคโอ้โหแล้วล็อกด้วย
เอ้า ปามาเหรอ <laughs> ไป
เออดิ
ไปไปหาแอบในตู้ก่อนดิเพื่อน
มัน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 นี่หมดเลยอ่ะ
โอ้มันตามกูแทนแล้วตอนนี้ โอ้โหเอาเรื่องยังวะ โอ้โหโอ้โหมัน บี เค บี มัน บี เค บี ไอ้เป้โดนแล้ว
อะไรของเขาน่ะ จะหนียังไงมันไม่มีที่หนีนั่นน่ะ
โอเค ได้แล้ว เอ้ายังไม่ได้
แก้ไปแก้ไปมันมันไม่เห็นละ
โอ้โหทำไมมันไม่ได้วะเนี่ยยากเหมือนกันนะ
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว สลัดจนหลุดอ่ะ
โอเคสำเร็จ เสร็จแล้วเพื่อน เลือดกูเหลือขนาดไหนวะ เห็นไหม
ก็เต็มอยู่นะ
โอเค เมื่อกี้เหมือนโดนโดนไปป้าบหนึ่ง
เราต้องไปปั่นตรงไหนอีกอะ
มันให้เราทำอะไรแล้ววะ
ไว้
จูนเรดิโอ อีสิบ in the doom
เอาเอานี่ไปอันนี้
doom เหรอ อะไรวะ โอเค ต้องหาเครื่องเว้ย
ไว้
เอ้าชิบหายแล้วต้องแอบก่อนไหม
นี่นี่ต้องมาตรงนี้นิว
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนนี้กูวิ่งมาคนละทางกับมึง หายแล้ว เอ้า มีลุงด้วย
มอนมันเต็มไปหมด
โอ้แล้วด่านนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
Anything to see my children smile.
โอ้โห กูเจอป้าก่อนเลย <laughs> ขั้นแรก กูเจอป้าตัวแรกเลย โอ้แล้วมีลุงด้วย โอ้โหลุงมันป้วนเปี้ยนแถวนี้ว่ะ
กูอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ในตอนเนี้ย
หายแล้ว ใช่เหรอ ต้องแยกกันหาเลยไป <laughs> ต้องหาคนละเครื่อง เฮ้ยเจอแล้วเครื่องนึง แต่ลุงมันเฝ้าอ่ะ
ห้องนี้ไม่มีว่ะ
ของกูลุงมันเฝ้าอ่ะไม่เป็นไร แก้แก้
Warms the cockles of my heart to see the children so happy and engaged.
เอ้า โอ้โหไอ้นี่มันอยู่ใต้ตีนเมื่อไหร่วะเนี่ย หายแล้ว โอ้โห เวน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 งานเข้า โอ้ยนี่กรีดอีก ลุดเถอะเร็ว
เฮ้ย
หืม แอบก่อนเลย ชิบหายแล้ว โอ้ห้องนี้เฝ้าเต็มเลยอ่ะแล้วห้องนู้นน่าจะน้อยแน่ <laughs> ห้องมึงอ่ะ มึงเจอยัง
ไม่มีมันไม่มีอะดิ
หืม ไม่มีคือยังหาไม่เจอใช่ไหมเพื่อน ตอนนี้ห้องกูเต็มเลย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ป้า
โอ๊ะ
หายแล้วแล้วแบตจะหมดด้วย โอ้โห ลุงก็มา แอบดูเตียงข้างๆด้วย ไปไปลุง โอ้โหตะกี้ไม่เห็นในตัวแอบอยู่ข้างล่าง เวรกรรม
It's such an invigorating way to start the day.
ป้า ป้าจะมาเช็คบ่อยอย่างนี้ไม่ได้เลย
หมุนเครื่องเสร็จยัง
ยัง โดนเช็คอ่ะ
ติ๊กติ๊กให้หน่อยได้ไหมอยู่ตรงไหนวะ
นี่นี่นี่ แต่ไอ้เครื่องหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะมึงหาไม่เจอ
ไม่เจอ
เว้ยหาดีๆเพื่อน เฮ้ยได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วเครื่องนี้ เป้มานี่ได้ปะ มาได้ปะมาเร็วมาเร็ว รออยู่ พังประตู
นิว
เอ้า
มาไอ้เหี้ยลงมาเร็ว
เออกูรอมึงอยู่นี่ไงเนี่ยวิ่งได้เลยโอ๊ยตัวปลอม ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่เฮ้ยอันนี้อีกอัน
หมุนหมุนหมุนเสร็จแล้วใช่ปะไอ้เครื่องแรกอะ
อันนี้กันเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลืออันเดียว
มันน่าจะไม่ได้อยู่ห้องนี้นะ
ต้องหาต้องหา มีกุญแจปะเฮ้ยยา เออ มีตัวมา อะไรอะอันติ
มันเห็นใคร
เฮ้ยเห็นกู เห็นกูได้ยังไง เห็นกูได้ยังไงขั้นแรก
เฮ้ย
โดนอะไรอะ โห เออ ไอ้นี่มันก็ตามติดกูไม่หยุด เวน
ห้องนี้ไม่มีกูเช็คแล้ว
โอ้โหวิ่งหมด เวนเลย หืม
ไม่มีจริง
ข้างล่างปะ อาจจะข้างล่างต้องดู ลงมาดูแล้วเพื่อนไม่รู้มีป่ะ ไม่มีว่ะ ข้างบน
I hear a gosling.
ไม่มีจริง เอ้า โอ้โหแม่งเอ้ย
มีปะ
ไม่มีข้างล่างอ่ะ น่า
มันอยู่ห้อง girl ใช่ไหม
เอออาจจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน โอ้ชิบหายแล้ว เอ้ยระวัง
Those poor little lambs thinking they can hide from mother. There's nobody there, Dad.
โอเค รอดอยู่ จุกได้ จุกได้ใครข้างบน
กูอยู่ห้อง girl แล้ว
เจอยังไง
ยังดิ
เอา
น่าจะใกล้แล้วล่ะอยู่ห้องนี้แหละ
เออ โอ้ไอ้นี่มันอือ
เจอแล้ว
ปั่นเลยปั่นเลยแม่งตามกูสองตัว <laughs> วีน โอ้โหแล้วหล่นสูงแล้วเลือดลดอย่างเยอะ โอ้ตามกูมาเยอะแยะเลย แอบก่อน แอบ
เอ็ด
เสร็จแล้วเหรอโอเค
ใช่
ดีดีดี เอ้า ใครวะเนี่ย
ไม่ใช่กูนะ
อ๋อมันเปลี่ยนกะมันเปลี่ยนกะตะกี้คนเปลี่ยนกะ ทำอะไรต่อวะ
ไปล็อบบี้
อ๋อนี่ไงนี่ไงลงมาลงมาลงมา กูถึงแล้ว มายัง ตอนนี้กำลังไปได้ดีครับยังราบรื่นอยู่
เราต้องไปสลับไอ้นั่นปะ
โหอันนี้เก็บไปก่อนเลย ต้องสลับนี่ไงเรามาถึงแล้ว มีห้องนี้ เทปมา เป้ส่งเทปออกข้างนอก ส่งเทปออก เออเดี๋ยวกูลำเลียงไปโอ๊ย ชิบหายแล้ว หายแล้วเป้มึงต้องมานี่เองแล้ว
ได้เลย
มึงต้องมานี่เองแล้ว ระหว่างวิ่งหนีเดี๋ยวกูหา เดี๋ยวกูหา เดี๋ยวกูหาห้องด้วย โหโดนไปหนึ่งที
ต้องไปไว้ห้องไหนนะ
ห้องตรงข้ามมึงอ่ะข้างๆมึงอ่ะ โอ้โหโดนหมดหลอด ชิบหายแล้ว โอ้ยทันอยู่ เอาออกไปยัง เอา ชิบหายเลย <laughs>
กูบีดีลีน
โอ้ยโอ้โหลุง ลุง โอ้ไอ้นี่อีกตัวอีก ไปช่วยด้วย
แป๊บนึง ขอทำภารกิจ
เฮ้ย เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ห้องนี้ห้องนี้
มึงต้องเข้าไปส่งอีกอันหนึ่งกูจะมาทำห้องนี้
เออกูจุกไอ้นี่อยู่ แม่งเอ้ย
โอ้โห
เอาแล้วแผ่นอยู่ไหนวะอันนี้อ๋ออยู่นี่ โอเค
กูหนีลุงมาดิ
โอเค สวยงาม
Hey, baby, take a whiff on me. Can't remember anything. Cocaine habit, mighty sweet.
นี่ไงเปลี่ยนแม่งเลยร้องไม่เพราะ ร้องไม่เพราะเปลี่ยนแม่งเลย
โอ้โหทำไมลุงมันเฝ้าอย่างนี้วะ
<laughs> มึงอยู่ตรงไหนอะเต็กดิ เต็กดิเว้ย เดี๋ยวกูไปล่อลุงให้
นี่ กูเอาฟิล์มใส่เข้าไปแล้วเนี่ย
ลุงอะ
อยู่ตรงในนั้นแหละ
ลุงมันไม่เห็นเลย
นิวเข้าไปในห้องแล้วก็กดฟิล์มก็เอาไปสลับให้หน่อย
โอเค มาแล้วเพื่อน
Very fat, get you so high, knock you on your ass. Hey, hey, sweetie, take a whiff on me.
อืมศึกษาเรื่องใหม่นะศึกษาธรรมะซะ เรียบร้อย ทำอะไรวะเว้ย
กูหนีลุงอยู่
return มันบอกให้เรา return ไปไหนวะ
กลับไปดิ
ใช่เหรอต้องไปหาเครื่องไอ้นั่นก่อน
เอาไป reception ไปไปไปกดไปกด reception อีกทีนึง
ออกไปยังออกไปยัง
ลุงไอ้ลุงไปยังอ่ะ
วิ่งออกมาเลย มี stamina แล้วจัดมาเลยเพื่อน กดเลยนะ อุ้ยเดี๋ยวนะเราต้องไปให้เลือดอีกนี่หว่า อุ้ยไอ้นี่ไอ้นี่มันตามกูมา ใช่ป่ะต้องไป
วิ่งยับยับอ่ะ
ต้องไปปั่นไฟให้เลือดไอ้พวกนั้นน่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าจำไม่ผิด ประตูนี้ประตูไหนวะ อันนี้แน่แหละ ฝั่งนี้ เปิดกว้างๆเลย มาเว้ย ชี้แล้ว นี่ไง มาแล้ว จุดที่น้องๆกำลังแดนกันอยู่ งานลื่นลื่นเริง
งานบันเทิงเลยทีเนี้ย
เออ
ยากด้วยดิ
มันต้องปั่น โอ้โห มันต้องเลื่อยขา <laughs> ด้วยว่ะ
เออมันยากอะดิตรงเนี้ย
ต้องหากุญแจก่อน อันนี้ กุญแจสองอัน มันให้เรากด อ๋อ ให้เราไอ้นี่ครับ หยุดเครื่องเล่นเพลง เรียบร้อย เสร็จแล้วจะมีการแสดงเลื่อยขา มาแล้ว
วาย
I'm trying.
เอซุส
โอ้โห
I'm trying to leave.
แต่เสียงเป็นผู้หญิงวะ <laughs> ตัวเป็นผู้ชายนะ
<chuckles>
มันมีหำมาแต่มันพูดเป็นไอ้นี่วะ พูดเป็นผู้หญิง
มันมีฮัม
มีหำ โอเค จำไว้ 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 โพดำกับอะ
เสียงเป็นผู้หญิงแต่มีฮัม
เออ ทำเพลงนะ โอเค เปิดอันนี้ก่อน ไอ้เป้พังประตูนี้ก่อน พังประตูนี้ก่อน มามามา พังเลย จะได้หนีง่ายๆ โอเค ไอ้นี่ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ อุ้ย ห้องนี้เข้าได้เหรอวะ อุ้ย คนแรกเจอแล้ว
ใช้อะไรนะโพธิ์ดำกับไอ้นี่เหรอ
เออ ได้แล้วอันนี้ เหลือโพดำ อุ้ย ใครอ่ะ จริงเหรอ ไอ้เป้รอดไหม
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
มึงโดนมันฉีด โดนมันฉีดเพื่อน มียาปื๊ดป่ะ
มีมี
โอเค สวยงาม สวยงามครับ เหลืออันเดียวเท่านั้นตอนนี้
โอ้ในนี้มียาเต็มเลย
อุ้ย โอ้โห เจอนี่
สรุปเราเจอกุญแจยังอ่ะ
เจอแล้วหนึ่ง เหลือหนึ่ง
นิวมีตัวไปอ่ะ
กู แม่งเอ้ยต้องหาก่อนวะ เจอปะ
หาอยู่หาอยู่ ไอ้นี่หัวใจว่ะ
ห้องนี้ห้องนี้ไม่น่าใช่แล้ว <laughs> น่าจะมาไกลเกิน ใครพังอะไรวะมึงเหรอ
ไม่ใช่อันนี้รูปกระต่าย
กูพังเต็มเลยตอนนี้ <laughs> ดีแล้วไอ้มันไอ้มันทำลายกำแพงให้เรา โอ้มีตัว night vision ใต้ดินด้วยเหรอวะเนี่ยเวน
นิวนิวอย่าเข้ามานิว
ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้ากูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เออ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 มันออกไปแล้ว
โอเคสวยงาม เฮ้ยอย่าดูงานอย่าดูนานสิวะ แม่งดูนานจัด โอ้โหมาแล้ว เข้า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  กูไขกัน กูไขกันเลย กูไขยับ ไขแบบไม่รอ กดอะไรต่อวะ โอ้ชิบหายแล้ว มันแค้น
ต้องเลื่อย
มันแค้นจัดเป้เรื่อยเลยเป้ เรื่อยเลย
มันไล่กู
เอาชิบหายแล้วอุ้ยมันวิ่งเร็วมากเลยอะ โอเค
นิวเลื่อยนิวเลื่อย
เรื่อยแล้วเรื่อยแล้ว กูบอกว่าอย่าเลื่อย บอกว่าอย่าเลื่อย โอ้โหเจ็บปวดโอ้โหร้องใหญ่ กูบอกว่าอย่าเลื่อย มึงมึงพ้นแล้วเหรอแล้วกูอะ แล้วกูพ้นไหม อีกนิดเดียว โอ้โหหายแล้ว
ไม่เห็นกูมันไม่เห็นกู
จะขาดแล้วเพื่อนแป๊บนึง เจ็บนิดนึงเพื่อน กินยาพาราเดี๋ยวก็หาย
หลุดหลุดหลุดกูหลุดแล้ว
อันนี้ก็จะหลุดเหมือนกัน
กูต้องช่วยไหม
ลองดิลองดิเผื่อเร็วขึ้นเออเออโอ้โหโคตรเร็ว
เออเอาอะ
<laughs> โคตรเร็วอะ ตรงไหนต่อวะเว็บนี้มีโปสเตอร์ เหมือนจะต้องขึ้นมากดตรงนี้ อะไรอะ power อ๋อต้องไปปั่นไฟ ใต้ดิน ทางไหนวะ
น้ำมันอะ
ข้างนอกกูเจอแล้วน้ำมันอะ นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้ เอาชิบหายแล้ว
ใต้ดินมันมันไปยังไงวะ
หายแล้ว เอาใต้ดินมาทางนี้เว้ย มานี่มานี่ตามมาตามมา เงียบไว้เงียบไว้ เนี่ยมันมีมันมีตัวออโต้จูนอยู่ข้างในอ่ะ
ออโต้จูน
เออ
เดี๋ยวกูแบกน้ำมันไป
มึงแบกไหวป่ะเดี๋ยวกูแบกเอง
ไอ้ตรงนั้นเครื่องอะไรวะ
เฮ้ยไอ้นี่ลงลงมาต้องแอบก่อน
มันไม่มีไนท์ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มี แต่เหมือนมันรู้มากไอ้ตัวเนี้ย มันไปละโอเค
ว้ายมันมีตัวมีไนท์อยู่ในนี้
ใช่ไงบอกแล้วมีไอ้เสียง auto-tune อยู่ หาเครื่องก่อนหาเครื่องก่อน
เจอแล้วเครื่องอ่ะ
ไหนไหนไหนเฮ้ยมันเจอกู เอาไอ้โห
เครื่องอยู่ตรงน้ำมันเลย
ไอ้เป้กูโดน
อ่างั้นกูเติมน้ำมันนะ
เติมเลย โอ้วิ่งไม่ออก กูจุกมันกูจุกมันเล่นเลย โอ้ชิบหายแล้ว
ตัวอะไรวะ
หายแล้ว กูจุกมันเพื่อนกูจุกมัน เสร็จยัง เสร็จยังเว้ย
กำลังแก้เครื่องอยู่โอ้โห
มันมามันมา มันมา
มันเอากูแล้วนิวแก้ดิ
โอเค
โอ้โหมันวิ่งเร็วจังวะ
เออ หมดไอ้นี่แล้ววิ่งเร็วมากเลย เรียบร้อย สตาร์ทเครื่องใช่ไหม โอเคสำเร็จเพื่อน ขึ้นบนขึ้นบน แต่มันมี มันมีไอ้นี่อยู่อะ จะได้อยู่นะ มันมี airdrop อะ เอาป่ะถ้าไม่เอาก็ขึ้น
ไม่เอาไม่เอา
โอเค ตึงจัดแต่แบตหมดแล้วหาทางขึ้นไม่เจอ ที่ใครอะ
กู
เจอแบต โอเค
นี่นี่นี่
You see that?
โอ้เด
โอเคเจอแล้ว
โอ้มีที่ชาร์จอีก
เก็บไว้เก็บไว้ขาออกขาออก เฮ้ย
What?
โอ้โหชิบหาย เจอกันน้องกลางเว้ย ข้างหน้านี่แหละ มายังมายัง กูถึงแล้วนะ กดข้างบนกดข้างบน ให้เลือดให้เลือดปาร์ตี้เลือด อืม เตรียมตัวเป้ พักอะดรีนาลีนไว้ เป้เอาไปดิ เอาไป เผื่อไว้ คนละปึ๊ด อืมปาร์ตี้เลือดครับ ซุกเลือด <laughs> เอาหน้าไปซุกเลือดใหญ่เลย อืมปาร์ตี้เลือด มาแล้วไง โอ้ป้ามาทางนี้เป้ มาแล้ว โอ้ชิบหายลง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  ไปไปต้อง
เราต้องไปไหนอ่ะ
ต้องออกแล้วต้องออก
ใช่เหรอ
ใช่ป่ะต้องออกนี่ไง return
ว้าย
โอ้ชิบหายแล้ว กูมาทางนี้วิ่งตามกูนะ เออตรงตรงตรง ทางนี้ทางนี้เอ้า
ไม่ใช่นิว
ใช่เหรอ
ถอยมา
เหนื่อยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น โอ้ชิบหายแล้วเป้มีตันนะ
มี
ไปไปก่อนไปก่อนรอดแล้วรอดแล้วไปไปไป
กูกดปุ่มให้กูกดปุ่มปุ่มให้
เออได้ถึงแล้ว โหตอนนี้ต้องจุกอย่างเดียวแล้ว มันตามเราไม่ทันว่ะเฮ้ย เรา เราวิ่งเร็วจัดเหรอวะ เดี๋ยวไปด้วย มายังวะ
ยัง
โอ้โหเรียบร้อยมันไม่เห็นเรา โอ้โหเรียบร้อยอย่างง่าย
Easy game Easy life
โอ้โห บอกเลยโคตรโฟ
ใช่โหเราเก่งเกินแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
โฟจัด หรือว่าด่านนี้มันไม่ไม่ยากวะ
โอ้โหร้องไม่ยากเถอะ
วีลบ
ซีเนี่ย
<coughs> มาดูของครับ ตอนนี้เราได้อะไรมั่ง
ขอเอ้ยสามตัวแจ๋ว
เออ เหมือนกูจะ
ไอ้ที่เหยียบกระจกอะไม่ได้ยินเสียงอะสำคัญเหมือนกันนะ
อ๋อได้สามตัวเหมือนกันโอเค เรียบร้อย
เดี๋ยวกูจะไปอัพอันนั้นแหละเพราะว่ามันจำเป็นมาก
เอาละ เออ ปิดคลิปเลย เอาละครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็สำหรับด่านนี้ก็ก็ยากพอสมควรครับแต่ก็
ครับ
เราตึงเกินไง
ก็เอาไม่เอาเอาเราไม่ลงอยู่
เออเราตึงเกินครับเดี๋ยว รอเราเล่นโหมดยากครับว่ามันจะขนาดไหน ก็หากใครก็หากใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด
ใช่
Subscribe นะครับ แล้วก็ติดขอบคุณที่ติดตามรับชมครับก็เจอกันใหม่ part หน้าครับแล้ววันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ